ก็สวัสดีครับผมอยู่ผม Master กับการแข่ง Call of Duty ผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับในโหมดของ Multiplayer ด้านของ Spawn Trap นะผม ก็จะเป็นการสุ่ม โอ้โห อีกแล้วเหรอเนี่ย Front Frontline มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะแพ้เร็วๆนี้นะ อยู่ไม่ได้ทำไมมันใส่อย่างงี้วะ โอ้ เส้นมันดีดปากอีเวนเลย Thank you support นะ อืม อืม เดี๋ยว อะไรนะ โอเคเห็นละเห็นละ โอ้ชิบหาย เดี๋ยว ข้างบนว่าแล้วมันมันมันหาไม่เจอ ความเร็วไม่ได้สามเท่าเหมือนกับสกอร์แล้ว ผมเลือกความเร็ว ผมเลือกจอเกาะไง ไม่ได้เลือกความเร็วมา อะอะไรนะ โอ้โห มันเยอะจัดสองตัว มัน support กันด้านหลังไง มันอาจจะยิงเขาเดี๋ยว ยิงเพื่อนข้างข้างหน้าถูกข้างหลังเอ้ย ไม่ได้แดก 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 โอ้โห จะทุ่งน้ำควยตอนนี้ อมตะเหรอ อมตะเอ้ย เดี๋ยว เรียบร้อย double kill ด้วยลำเเป็นไงล่ะ โหดสัตว์รัสเซียไหมล่ะ โหดกว่านี้มีอีกแล้วอีหนูเอ้ย มันยิงไม่โดนเพราะมันมันแรงดีจัดเนี่ย มันจัดมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนแบบ โอ้ม double kill แม่งเลยถ้ายิงปืนไม่โดนก็บาซูก้ายัดแม่ง โหดไหมล่ะท่านผู้ชม Frontline Nuketown นั่นเอง อืม คิว ยี่ห้าโอเค ต่อไป เดี๋ยวลองสุ่มดิเดี๋ยวอยากรู้ว่ามันทำได้ไหมแผนที่อยู่นะมันบอกว่าให้การสุ่มมันนะ